เรื่องที่พี่พูดเมื่อกี้เนี่ยว่าถ้าเราองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเทศครั้งแรกเนี่ยเอาง่ายๆก็คือว่า หนึ่งเราไม่ทำความชั่ว อันที่สองทำแต่ความดี อันที่สามทำจิตให้ผ่องใส เนี่ยพี่ครับ ผมไม่ได้พูดภาษาบาลีบางทีมันก็จำไม่ได้ <laughs> ก็ถ้าเราไม่ทำความชั่ว เราทำแต่ความดีแล้วเราทำมัน จิตให้ผ่องใส ผมก็เลยสงสัยว่าถ้าเรามีสองอย่างเนี่ยไม่ทำชั่ว ทำแต่ความดีเราก็ทำจิตผ่องใสอยู่แล้วพี่ครับเพราะว่ามีความสุขในครอบครัว เราไม่ได้ไปขโมยใครหรือว่าได้ไปฆ่าใครหรือไปทะเลาะกับสามีภรรยาแล้วมีความสุขแล้วเราก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันอันนี้ใช่ไหมครับทำให้จิตผ่องใสใช่ไหมครับ ที่ผมถามตัวสุดท้ายเนี่ยครับ
หมอคงต้องการคำตอบว่า จริงๆไม่ต้องมีคำว่าทำจิตผ่องใสก็ได้ใช่ไหมล่ะ ทำแค่ทำดีเราทำแค่ทำความดีละความชั่วก็พอแล้วใช่ไหมยังไงก็ผ่องใช่ไหม
แต่พระองค์บอก แต่ ชาวเข้าใจฮะทำไมพระองค์ต้องบังคับตรงนั้นฮะ
ก็ต้องอาราธนาพระองค์ มันอย่างนี้หมอ ทรงสอนให้สอน หรือไปสั่งสอนคนทุกคนที่เขามีศรัทธาอยู่แล้วก็ดี ผู้ที่ยังไม่ศรัทธาให้เขาศรัทธาเกิดขึ้น ให้ประกาศให้เหล่าพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายไปสอนตามนี้เหมือนกันในทุกๆที่ไม่ว่าเธอจะไปที่ไหนใช่ไหมล่ะเธอจึงสอนเขานะให้เขาชักชวนให้เขาละความชั่วตั้งใจทำความดีทำจิตใจให้ผ่องใส หมอบางคนนะมันทำความดีแต่ว่าจิตใจมันก็ยังไม่ถึงความเป็นพระอริยสาวกเขาได้แค่เป็นอะไรกัลยาณชน
อ๋อ
ทำความดีก็ถึงขั้นเป็นผู้ที่เขาถึงไตรสรณาคม
ครับ
ไอ้คำว่าจิตผ่องใสคือถึงความเป็นพระอริยสาวก
อ๋อมาเข้าใจแล้ว คือเขาเข้าใจแล้ว โอ้เขาเข้าใจแล้วเป็นพระเจ้าแล้วเนี่ย ถึงทำให้
เขาต้องผ่องใสแต่การเป็นพระอริยสาวกในจิตมันจะมีความผ่องใสที่คนเราพอมีดวงตาเห็นธรรมอ่ะ พอถึงกระแสพระนิพพานจิตก็มีความผ่องใสในอารมณ์ตั้งแต่พระโสดาบันเป็นต้นไปนะหมอนะและจะผ่องขนาดไหนก็แล้วแต่ประหลอด
ครับเข้าใจ
จะสว่างไสวแค่ไหนก็ว่ากันไปแต่ว่าเวลาทรงให้ส่งให้พระไปแสดงความจริงหรือสั่งสอนวินัยสัตว์ทั้งหลายให้เขาอย่างน้อยก็ละความชั่วแล้วก็ตั้งใจทำความดีถ้าก็ตายแล้วก็ไปเกิดเป็นใหม่เป็นมนุษย์ก็คงเป็นมนุษย์ที่มีความสุขกว่านี้ หรือว่าตายแล้วเป็นเทวดานางฟ้าก็พักทุกชั่วคราวเกิดมาใหม่เขาก็ยังเลือกเกิดได้ แต่ก็ยังทำมีความดีอยู่บ้างใช่ไหมยังมีคนมีศีลห้าคุณก็มาเกิดเป็นมนุษย์ได้แต่คนพร่องในศีลห้าคุณก็ต้องตกนรกไปก่อน ก็ทรงให้ไปสั่งสอนอย่างคนบางคนกำลังใจเขาทำได้เท่านี้คือว่าเขาสะสมวาสนามาเท่านี้ เขาก็รับไปปฏิบัติเท่านี้ คือคุณเนี่ยละความชั่วได้เท่านี้คุณตั้งใจทำความดีเท่านี้บางคนก็บอกไม่เห็นจะต้องไปอยากนู่นอยากนี่หรือว่าต้องการปรารถนาอะไรก็ทำความดีก็ทำเราไม่ทำความชั่วอย่างเดียวทำแต่ความดีแค่นี้ก็พอแล้วมั้ง บางเขาพูดกันเยอะแยะไปเป็นเรื่องปกติเพราะว่ากำลังของความเข้าใจของเขาแค่นี้มันก็เหมาะสมกับการที่เขาควรจะได้ยินคำสอนเท่านี้
อืม อืม
ถ้ามากไปกว่านี้เขาก็บอกว่ามันไม่จำเป็น
อ๋อ
เขาคิดว่ามันไม่จำเป็นไม่จำเป็นเพราะอะไรเพราะเขายังไม่รู้จักอริยสัจคือไม่รู้จักทุกข์ ไม่รู้จักสิ่งที่เขาทำเป็นทุกข์เลย
อืมครับ
แต่บางคนเนี่ยคือเขามีวาสนาสะสมในความ จับใจในเรื่องความทุกข์มามาก เวลาได้มาฟังพระท่านบรรยายคำเรื่องของทุกข์ขึ้นมาเขาก็เลยยอมรับนับถือพอยอมรับนับถือก็เลยยอมรับในพระที่ผู้พูดยอมรับในครูบาอาจารย์ผู้สอนเขาก็เลยเข้าถึงไตรสรณาคมเป็นอันดับต่อมา หลังจากนั้นพอเห็นทุกข์เห็นเหตุที่เขาทำเป็นทุกข์มากขึ้นเขาใจเขาไม่อยากจะอยู่กับทุกข์แล้วเนี่ยอยากจะหนีละ
อืม
เขาก็เริ่มปฏิบัติ
ครับ
หาทางปฏิบัติก็เริ่มรักษาความดีเข้มข้นขึ้นคือรักษาศีลห้ากรรมบถ10ดีขึ้นมีความมั่นคงในพระรัตนตรัยมากขึ้นยอมรับความจริงในอริยสัจอย่างไม่สงสัยเขาก็เป็นผู้ที่ก้าวล่วงเข้าสู่ในกระแสพระนิพพาน เป็นพระโสดาปัตติผลเป็นต้นไปได้
อืม ครับครับ
นั่นกำลังของแต่ละคนที่เวลาพระท่านมาโปรดแสดงพระธรรมเทศนาในแต่ละที่ที่ท่านเป็นพระอริยสาวกเนี่ยท่านก็พูดตามกำลังใจ แต่ท่านก็พูดหมดครบเนี่ยแต่คนรับบางคนก็ได้เท่านี้บางคนเอาแค่นี้เอาแค่นั้นก็แล้วแต่กำลังของวาสนาที่เขาทำมา จึงต้องบอกว่าใน3ประการเนี่ย ถ้าเจอคนเขายังละไม่ความชั่วไม่ได้ก็สอนให้เขาละความชั่วถ้าจะทำความดียังไม่มากก็ไม่เป็นไร
อืม
คนก็ตั้งใจความดีทำความดีก็ให้เข้าใจความดียิ่งยิ่งขึ้น ถึงเขาจะยังไม่ถึงการที่จะถึงความเข้าใจในอริยสัจก็ไม่เป็นไร คนที่มันมาจิตที่ควรจะผ่องใสได้คือบรรลุเป็นพระอริยสาวกได้ก็ทำความกระจ่างอริยสัจเข้าไป
อืม
แต่ว่าสาวกเนี่ย ไม่ใช่พระพุทธเจ้าที่ทรงสัพพัญญูที่จะรู้ว่าบุคคลผู้นี้มีวาสนาอะไรเราควรแสดงธรรมเรื่องไหนเขาจะบรรลุธรรมขั้นไหนขั้นนู้นหรือเปล่า มันไม่มีในสาวกนี่หมอ
ครับ
สาวกก็ต้องพูดตามที่สาวกรู้สาวกรู้แค่พระโสดาบันก็พูดแค่อารมณ์พระโสดาบัน สาวกรู้ถึงสกิทาคามีอนาคามีก็ว่าไปเท่านั้นถึงอรหันต์ก็ว่าตามอรหันต์ ส่วนคนฟังมันก็ขึ้นแต่วาสนาของเขา เขาฟังเอาไปได้ท่าไหนก็แล้วเอาไปสาวกก็เจาะช่องออกเฉพาะตัวตนคนอื่นออกไม่ได้ก็ช่างหัวมันเป็นไร
อื
สาวก
งั้นผ่องใสก็จะเริ่มมีตอนเข้าสู่กระแส พระธรรมก็คือเข้าสู่โสดาเหรอคะ
นะกินนี้เองฟังมาวะ อย่างนั้นนะลูก มันยังจะผ่องใสไหมล่ะ คงไม่ผ่องแล้วนะ ผ่องใสหมายความว่า อย่างพระโสดาบันเวลาไปเจอคนตายญาติตายคนที่รักตาย พระโสดาบันเศร้าหมองไหมล่ะ ไม่เศร้าหมอง จิตไม่เศร้าหมอง แสดงว่าจิตผ่องใสไหมล่ะผ่องใสไม่ได้แปลว่าปิติ ผ่องใสหมายความว่าสว่าง จิตไม่ได้หม่นหมองไม่ได้มีความเศร้าหมองไม่ได้คล้ำไม่ได้มีความวิตกไม่ได้มีความฟุ้งซ่านเพราะว่า คนเป็นพระอริยสาวกอย่างพระโสดาบันก็ยอมรับกฎเกณฑ์ในข้อนี้ว่าคนเราเกิดมาต้องตายเป็นธรรมดา จะเป็นคนที่รักก็ต้องตายคนที่เกลียดก็ต้องตายคนใดก็ต้องตายสัตว์ก็ต้องตายไม่คนเรารักตายมันแปลกกับคนอื่นตายตรงไหนล่ะ เราเองก็ยังต้องตายคนที่รักจะตายแล้วก็แค่รู้สึก ก็เรียกสลดใจ ธรรมสังเวช มันไม่ได้หมายว่าจิตมันหมดความผ่องใสจิตมันยังผ่องใสสว่างเหมือนเดิม มันยังมีประกายสว่างรอบดวงจิตรอบภายนอกเนี่ย ใน1 ใน 4ส่วนของดวงจิตมันก็ยังสว่างนะเป็นสว่างนี้ไม่มีคำว่าหม่นหมองเลย แต่ในเรื่องของอารมณ์ที่แสดงออกมาต่อผู้คนทั้งหลายใจหัวเราะกักกักกักยิ้มเต้น ผัวกูตายสบายแล้วโว้ยอย่างนั้นเลย อย่างนี้พระธรรมโสดาบันก็ได้ หาผัวใหม่ก็ดีใจแล้ว นะ ไอ้คำว่าผ่องใสไม่ได้หมายว่าอารมณ์ลูก หมายถึงว่าจิตมันไม่หวั่นไหว จิตมันสงบ มันมีความสงบมันไม่มีเรื่อง มันเรียกว่ามันห่างจากกิเลสที่มันทำให้เราต้องหลงไปว่าหลงผิดว่าคนจะต้องไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายมันไม่หลง แล้วมันก็ไม่โกรธเกลียดกับคนที่ทำให้คนรักเราตาย มันไม่มีอารมณ์โกรธแล้วมันก็ไม่ได้โลภอะไรกับสิ่งที่พลอยได้มาซึ่งลาภสักการะจากคนที่ตายไปแล้ว มันไม่มีอารมณ์สามอารมณ์เข้ามาเกาะกินใจในคนที่เป็นพระอริยะไง ท่านก็เลยมีความสว่างแล้วก็ไม่มีความหวั่นไหวสะเทือนกับสิ่งที่เป็นธรรมดา เขาก็เรียกว่าจิตมันมีความผ่องใสสอนให้คนเป็นอย่างเงี้ย ต้องขยาย เดี๋ยวเก็บตังค์เลยนะ
มาถึง พวกพระที่เข้านิโรธสมาบัติพี่ครับ ท่าน ถูกเผาก็ไม่ไหม้ แต่ทำไงก็ไม่ตาย แล้วก็ท่านอธิษฐานอีกอย่างว่าถ้าองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเรียกให้พบหรืออะไร ก็ ไปพบได้ตาม เวลาหรือยังไงทำนองเนี่ยผม อันสุดท้ายผม หาไม่ได้ ผมอยากทราบว่า เพราะอะไรจึงไม่ตายพี่ฮะทั้งที่ สุมไฟแล้วอย่างเงี้ยอย่าง ขาดออกซิเจนอะไรมากมายก็
อีกแล้วครับท่าน แม้หมอถามแต่ละอย่างเนี่ยผมไม่ได้อยู่ส่วนร่วมตรงนั้นสักเรื่องเดียว ที่ตอบมันจะก็เป็นของมั่วทั้งหมดนะสิหมอ นิโรธสมาบัติ ทำไมอันตรายจึงไม่เกิดขึ้นแล้วหมอ หมอไม่รู้จริงๆเหรอ
ก็จากคำอธิษฐานใช่ไหมครับ
จริงๆคนเข้าฌานสมาบัติก็ไม่ได้อธิษฐานเพื่อจะปกป้องตัวเองไม่ให้ใครมาทำร้ายแล้วหมอ เปล่า ก็ไม่ได้อธิษฐานอะไร
ไม่ทราบเลยครับว่าทำไมไม่สัตว์ร้ายก็ทำอะไรไม่ได้แล้วก็ไฟก็ไม่ไหม้
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน ก็ขนาดคนเช่าฌานปุ๊บยุงยังไม่กล้ากินเลย มันไม่มีความ ไหลเวียนของเลือดที่มันทำให้เกิดการ รับสัมผัสในคลื่นกระแสที่มันจะรู้ว่าตรงนี้มีเลือด
อ๋อ
ในร่างกายเวลาเข้าฌานสี่ปุ๊บเลือดลมของเรามันจะค่อยสงบมันจะสงบ ว่าในความสงบมันก็ทำให้ไอ้สิ่งเหล่านั้นมันไม่กระทบให้มันรู้สึกว่ามีตัวมีตน มันก็เลยไม่เข้ามายุ่ง เข้ามาใกล้ไอ้นี่วิทยาศาสตร์หน่อยนะหมอนะ
ครับ
มันมีประจุไฟฟ้า แต่เรื่องของการที่เวลาเข้าสมาธิแล้วสิ่งนี้เราทัศมาบัติ แล้วไม่มีอันตรายเลยใครจะเอาไฟมาสุมยังไงก็ไม่ไหม้ ไม่อะไร จะทำได้ยังไงหมออย่าลืมว่าแค่เราธรรมดาก็ยังมีเทวดารักษา พระก็มีพรหมรักษา ถ้าเธอไม่เป็นพระเธอก็มีเทวดารักษา การรักษาของผู้ที่ดูแลรักษาบุคคลที่สมควรต้องดูแลต้องคุ้มครอง ท่านก็ต้องมีกำลังไปตามความดี นั้นเหล่าพระอริยสาวกผู้เข้าถึงนิโรธสมาบัติได้อย่างน้อยก็ต้องเป็นพระอนาคามีทรงปฏิสัมภิทาญาณเป็นต้น ใช่ไหมจนถึงพระอรหันต์ทรงปฏิสัมภิทาญาณหรือว่าพระปัจเจกพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเองอย่างเนี้ย นั้นทุกองค์เนี่ย ไม่ได้มาอธิษฐานจิตว่าเราเข้าปุ๊บใครจะทำลายเราไม่ได้ใครจะทำเผาเราก็ไม่ไหม้ ไม่มีความคิดแบบนั้นเราหมอถ้าคิดอย่างนั้นอย่าเข้าเลยดีกว่า
อ๋อ
ไปอยู่รปภ.ดีกว่าปลอดภัยไปตั้งเยอะ <laughs> กลัวอันตรายด้วย แต่ว่าอำนาจของเทวา ที่ท่านดูแลรักษาก็ดีหรือว่าพรหมดูแลรักษาก็ตามที่ท่านให้สิ่งนี้เกิดโทษต่อบุคคลที่ปฏิบัติมันเอาแค่ที่เธอนั่งเข้าสมาธิพอจิตรวมตัวเป็นสมาธิปุ๊บก็มีเทวดารักษารอบตัวเธอในอาณาบริเวณเขต ห่างตัวเธอใน1 วาเนี่ย2 เมตรเนี่ยรอบรัศมีเนี่ย พวกผีอะไรก็เข้ามายุ่งกับเธอไม่ได้
อืม
ทำไมล่ะหมอ
ครับ
ยังไม่มีอันตรายจากผีเลย พอเราเข้าจุดอารมณ์นิ่งสงบนะเป็นฌานสมาบัติปุ๊บเทวดารักษาตัวเธอปุ๊บเลย ยังมีเลยหมอ
ครับ
นี่เข้านิโรธสมาบัตินะ
อ๋อครับ
ท่านก็ต้องมาคุ้มครองรักษาไม่ให้เกิดอันตรายไม่ว่าคุณจะทำคุณก็ทำไปแต่คุณทำท่านไม่ได้ ให้ท่านเสียหายจากสิ่งที่ท่านเป็นอยู่ไม่ได้แต่ต้องท่านไม่ได้ไม่ว่ากันอะไร อำนาจ
ครับ
ความดีคุ้มครองนะผู้คุ้มครองเขามีกำลังมากกว่าแต่ก็ลองดูสิลองเข้าดู
ครับ
ในตุ่มนะ เอาลองไฟไม่ไหม้หรอก <laughs> แบบไก่โอ่ง <laughs> ไม่มีไหม้หอมเลย
แม้กระทั่งองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าจะ เรียกติดต่อก็ได้ก็เพราะเทวดาเป็นคน ปลุกให้ตื่นหรือไงมองเนี่ย
อันนั้นเกิดวิสัยแล้วเราตอบไม่ได้แล้ว
ครับ
ก็ไม่เคยเหมือนกัน แต่เคยเมื่อไหร่จะมาตอบหมอฟังนะ
พวกปุถุชนพวกเราเนี่ยบางทีก็ ในวันที่เรายังไม่ได้เป็นพระอริยเจ้าเนี่ยหรือเป็น พระอริยเจ้าเนี่ย ที่นั่งบางคนก็นั่งแล้วก็โปร่งสบาย ดีมาก นั่นคือ ระดับนั้น วัดหนึ่งได้รับอารมณ์พระนิพพานแล้วใช่ไหมครับ ได้ไหมครับพี่
หมอเคยถามผมแล้วนะ
เอ๊ะผมเคยจะสามซ้ำนะ เอ๊ะ รู้สึก อย่างนั้นแหละครับผมจำไม่ได้ผมไม่ได้ขีดไว้ เอาเลยไปพี่ครับ
เอางี้ดีกว่าหมอ
ครับ
ผมถามหมอมั่ง
ตึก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 
เข้าใจหาทางออก หมอถามเถอะ สงสาร